คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับแฟนเงินเดือน สองหมื่นสี่พัน บาททำไมได้รับเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับส่งประกันสังคมมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับไปดูกันคำถามนะครับจากทางบ้านแฟนเงินเดือนนะครับแฟนเงินเดือน สองหมื่นสี่พัน บาททำไมได้รับเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาทเองคะส่งประกันสังคมมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับคือประกันสังคมเนี่ยเริ่มเริ่ม เก็บสะสมนะหรือเริ่มเก็บสมทบเนี่ยนะครับ เมื่อปีเมื่อต้นปี สองห้าสี่สอง นะครับเองเพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มนับเงินสมทบตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง ถ้าบอกว่าได้รับเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็เงินเดือนเนี่ยเกินเกินเงินสมทบมันก็ต้องสูงสมทบสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหม เพราะนั้นเราก็ต้องมาเทียบกันก่อนว่าส่งมา สี่สองนะครับมาลบก่อน หกห้าลบสี่สองเท่ากับยี่สิบสามปีเนี่ยนะครับมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับทวนกันหน่อยนะครับเงินชราภาพคือเงินสมทบนะครับที่ได้รับ ที่จ่ายจ่ายเงินสมทบครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือสูงสุดร้อยแปดเอ่อสูง เอ่อมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับจะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วก็มีการบวกเพิ่มนะครับขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุกสิบสองเดือนนั่นเองนะครับยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้เงินบำนาญที่มากขึ้นนะครับเอาละมาดูตารางในกรณีเงินสมทบสูงสุดเลยนะนะครับตารางมันต้องตามนี้ ของคุณพี่อ่ะ ของคุณพี่ท่านนี้นะครับบอกว่าทำไมได้รับ ห้าพันแปดร้อย แต่ปรากฏว่ามาเช็คดู นะครับ ถ้าเกิดณตอนนี้ได้รับแล้วนะนะครับ คงไม่ใช่นะถ้าได้รับแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย ยี่สิบสามปีอ่ะตอนนี้มันมันมันสะสมได้แค่ยี่สิบสามปีมัน คือต้องได้ สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย ประมาณนี้มันคงไม่ได้ ถึงเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาทหรอกนะครับ นะก็เลยไม่รู้ว่า ไปเอาตัวไหนมาคิดนะครับ หรือได้จากไหนมาส่วนถ้าเป็นสามสิบปีนะครับยังไงก็ต้องได้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแต่ อย่างที่บอกนะครับมันขัดกันเพราะว่าเพิ่งเก็บเงินเอ่อเพิ่งเริ่มสมทบเนี่ย เพิ่งเริ่มสมทบ ปีสองห้าสี่สองต้นปีนะครับจริงๆเริ่มสมทบตั้งแต่ปลายเดือนธันวาสองห้าสี่หนึ่งแล้วล่ะนะครับแต่ก็นับเป็นต้นปีสี่สองไปนะครับ ฉะนั้นมันยี่สิบสามปีอ่ะมันไม่มีทางที่จะ ได้ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับก็เลยงงนิดนึงนะครับงงนิดนึงว่า ทำไม งงนิดนึงว่าทำไมนะครับ ลองดูนะลองดูนะ นะครับลองดูว่า ว่าไอ้ ห้าพันแปดร้อย มันมาจากไหนกันแน่นะมันไม่น่าจะมาจาก เงินบำนาญเท่านี้นะครับหรือ คือเพราะคำถามมาเหมือนกับได้รับแล้วคือตอนนี้ได้รับอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยงงๆเพราะว่าไม่น่าจะได้เยอะ ขนาดนี้นะครับไม่น่าจะได้เยอะขนาดนี้เลยถ้าเกิดมาดูจำนวน อ่าไม่ได้ไม่ได้นับจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมนั้นนับจำนวนการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับเพราะ ประกันสังคมเนี่ยมีมานานแล้วล่ะแต่เริ่มเก็บเงินสมทบนะครับกรณีชราภาพเนี่ยเมื่อ ธันวาคมสองห้าสี่หนึ่งนะครับปลายปลายปีสี่หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเอามาลบกันอย่างที่ผมบอกมันได้ยี่สิบสามปี มันไม่มีทางที่จะ ได้เกินไปกว่านั้นนะครับหรือได้เยอะขนาดนี้นะครับก็ลองดูนะ ส่วน วิธีการคำนวณนะครับก็เนื่องจากข้อมูลมามันแปลกๆนะครับก็เลยไม่ได้คำนวณให้อันนี้เป็นการตอบคำถามแล้วกันนะครับเพื่อย้อนถามกลับไปว่า ทำไมจึงได้รับ ตัวนี้นะเพราะถ้าได้รับจริงๆเนี่ย มันเยอะมากเลยนะนะครับไม่ใช่แค่นี้นะมันเยอะมากเลยนะถ้าตอนนี้ได้รับ ห้าพันแปดร้อย บาทเนี่ย มันเยอะ จริงๆนะครับ อ่านะ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ